เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้างานชุกจริงๆ ไปเจอกับอีกหนึ่งที่ที่จังหวัดอ่างทอง
ค่ะ
ตกตะลึงเลยพอคุณพี่กู้ภัยไปถึงบ้านหลังนั้นรีบถามเลยมันอยู่ไหน
อยู่ไหนครับผม
เผือกด้วย ข้างบ้านอ่ะมึงส่องไฟด้วยนะไอ้ทอง ทางนี้ฝั่งริมกำแพง เออ เมื่อกี้เจอมันอยู่ในหลุมแล้วตอนเนี้ย
ฮะ มันอยู่ในหลุม
ฮะ
มันอยู่ในหลุมเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไงดีไปตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยชุดที่งัดทั้งงัดทั้งงัดเมื่อกี้มางัดดีกว่า
ทำไงอะ ชุดตะกี้เหรอ
เอาแต่เมื่ออยู่ในหลุมยังไงซะก็ต้องเอาออกมาให้ได้เอาพวกเราเริ่มต้นในการช่วยกันหาก่อน
อืม ค่ะ
มันเป็นพื้นที่ที่หายากนะ
กลางคืนด้วยนะ
กลางคืนด้วยเขาก็หากันนะเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็หากันอยู่ว่ามันหายังไงก็หาไม่เจอ สักพักสักพัก ก้มลงไปว้าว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 
เฮ้ ย เฮ้ย
จับด้วยมือเปล่าเลยเหรอพี่
จับงูมือเปล่า
โอ๊ย
มันงูนะครับไม่ใช่ไส้เดือน
โอ้โฮพี่
พี่จับออกมาแบบนี้เลยเหรอครับ
เฮ้ย เฮ้ยแล้วเมื่อกี้มันเหมือนจะแผ่แม่เบี้ยมันเหมือนจะฉกอะ
ใช่สิแล้วเอาออกมาไว้หน้าบ้านแบบเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยๆๆ
เพื่อนกันเหรอ
คุยกันรู้เรื่องเหรอ
เฮ้ย
รู้จักกันเหรอ เอาเนี่ย
คุณ
เอาเดี๋ยวดูคือเล่าให้ฟังกันแบบนี้ว่าเจ้าของบ้านที่เขาอาศัยอยู่แถววัดโบสถ์แถวย่านซื่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเขาโทรไปตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพราะเจอกับงูเข้าแล้วคนที่มาไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเจ้าหน้าที่อาสาพิทักษ์งูจังหวัดอ่างทองคือคนที่เขารู้เรื่องงูเป็นอย่างดี
อ๋อ
อ๋อ
เรียกได้ว่าเป็นมือหนึ่งเลย
อืม
มือหนึ่งในการจับงูเพราะอีกมือหนึ่งไขว้หลังเห็นไหม
มือหนึ่ง เออมือหนึ่งจับงูอีกมือหนึ่ง
ไขว้หลังไว้
เออ
ดิฉันเข้าใจอันนั้นน่ะเห็นแต่มือหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่าฝีมือดีฝีมือ
ค่ะ เฮ้ยเหมือนคุยกันน่ะคุณเห็นไหม เหมือนคุยกัน
ใช่คือเขามีวิธีในการจับแล้วดูดิโอ้โหจับงูมือเปล่าเป็นความสามารถเฉพาะบุคคลห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
ฉกาจ อุ๊ย จริงค่ะ
เล่าให้ฟังแบบนี้ไม่ใช่น้องๆหนูๆดูอยู่เพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอม
อืม
ดูอยู่กันเยอะ แม่แม่แม่เดี๋ยวผมไปจับงูมือเปล่าให้ดู
ไม่ได้
อุ๊ย
ไม่ได้ไม่ได้
อันตรายนะ
มันจะฉกเอานะครับอันนี้พี่ๆเขามีความสามารถมีความเชี่ยวชาญ
ค่ะ จริงค่ะ
อืม จับไว้แล้วลักษณะท่าทางเหมือนคุยกันรู้เรื่องอะเอาดิมันคงจะคุยกันแบบโอ้ไปเหอะมันอยู่ทำไมตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็เอางูนั้นไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติใช่ไหมธรรมชาติตรงนั้นแถวบ้านพี่เขาไหมคะ
ไปที่อื่นสิให้มันไกลชุมชน
มันดูคลุกคลีไปที่อื่นดีกว่า เออไปที่อื่นดีกว่าแล้วก็นี่